ก็สวัสดีครับ ผมว่าคงได้ยินเสียงชัดเจนกันนะ โอเคครับ วันนี้ มาพาดูแบบฟอร์ม C04 นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับผม ใครดูอยู่ผมฝากตอบทีว่าได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงกันอยู่เนาะ ฮัลโหล ผมดูก่อน เปิดไมค์อยู่ โอเค จินตนาการว่าได้ยินเสียงแล้วกันครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ แบบฟอร์มC04 นะครับ ผลการพัฒนาสินค้าและบริการนะครับ หลังจาก C03 เรา ส่งแผนกันไปแล้วว่า เรา จะพัฒนา อะไรอย่างไรนะครับ ผมก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องผลของการพัฒนานะ เป็นงานชิ้นที่2ของเดือนสิงหาคมนะครับ ส่งช้าได้เงินช้า <laughs> นะครับ เพราะว่าลักษณะของโครงการนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นลักษณะการ เหมางานนะ หมายความว่าถ้าตำบลไหนส่งงานก็ได้เบิกเงิน นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเห็นใจหลายๆตำบลเลยว่ายังไม่ได้รับเงินกัน นะครับ ก็เป็นกำลังใจครับ อดทนครับ ยังไงได้อยู่แล้วครับ อาจจะช้าหน่อยแค่นั้นเองเนาะ เป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ๆครับ ก็แบบฟอร์ม C04 นะครับ เป็นเรื่องของ ผลการพัฒนาสินค้าและบริการนะครับ ผมเราก็จะมา พูดถึงว่าเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องของ สินค้าและบริการนะครับ ว่าชื่อสินค้าและบริการอะไรก็ ไปเอามาใส่นะครับ จาก ของเดิมนะครับ เราพัฒนาเรื่องอะไรเนาะ นะครับผมอย่างของผมก็จะเป็นรูปประคบอะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยว ผมจะเอาตัวจริงมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแค่ไกด์ไลน์เฉยๆว่าทำอย่างไร ชื่อสินค้าและบริการก็จะเป็นสินค้าอะไร ชื่ออะไรตัวนั้นนะครับ ที่อยู่ใน C01 02 03 นั่นแหละ เอามาใส่ ความก้าวหน้าเราไปถึงไหนแล้ว น้อยกว่า 50% ไหมจากแผนนะ จากแผนเรามีอะไรบ้าง ถ้าเป็นในเรื่องของการพัฒนา เราพัฒนาไปถึงไหนแล้ว พัฒนาเรียบร้อยหรือยังถ้าพัฒนาเรียบร้อยแล้วก็อาจจะ มากกว่า 50% ได้นะครับใช่ไหม การตลาดถึงไหนแล้วเราอยู่ที่ระดับนี้แล้วมั้งนี่ส่วนใหญ่น่าจะไปถึง 50-70% แล้วครับผมคิดว่านะ ให้ท่านอธิบายความละเอียดความก้าวหน้านะครับพร้อมแนบรูปภาพประกอบนะครับกับโครงการพัฒนาท่านบอกพัฒนาอะไรพัฒนาแพคเกจจิ้งท่านก็อธิบายไปว่า ดำเนินการพัฒนาแพคเกจจิ้งเสร็จแล้วออกแบบผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วพร้อมวางจำหน่าย นะครับผมหรือว่าท่านบางคนบอก ในเรื่องของการตลาดที่ท่านวางแผนไว้ท่านก็ได้ทำการตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับมีการโปรโมทมีการ ไลฟ์สดขายแล้วก็แคปรูปภาพหรือนำ รูปภาพมาประกอบนะครับผมก็จะประมาณนี้ตัวนี้ ได้รับการรับรองมาตรฐานอันนี้ไม่น่าจะ ถ้าเป็นเรื่องท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นเรื่องมาตรฐานชาหรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารก็ได้มาตรฐานชาไหมเราไปพัฒนาในตัวนี้ไหมหรือว่าผลิตภัณฑ์ได้อย.ได้อะไรไหมซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างจะยากนะตัวนี้ ก็อาจจะยังไม่มีใครได้ยกเว้นผู้ประกอบการที่เราไปพัฒนาเขามีความพร้อม อันนี้ก็มีโอกาสนะครับแต่ก็น่าจะยากอยู่ กิจกรรมส่วนที่3ก็จะเป็น ทำกิจกรรมอะไรบ้างในการพัฒนาตัวนั้น นะครับผม มีการศึกษาดูงานไหมไปศึกษาดูงานนอกสถานที่ไหม มีการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีไหมฝึกอบรมสัมมนากับประชุมหน่วยงานอื่นบ้างไหมอย่างเงี้ย อันนี้ของผมมีเนาะการสำรวจตลาดคู่แข่ง การสำรวจตลาดการสำรวจคู่แข่งมีไหมอันนี้ของผมก็เริ่มทำไปละ การสำรวจและเก็บข้อมูลลูกค้ามีไหมอย่างเงี้ย วิเคราะห์ประเมินคุณภาพสินค้าและบริการอย่างเงี้ยครับผม การทดสอบสินค้าและบริการหลังการพัฒนานะครับเราพัฒนาแล้ว ทดสอบสินค้าและบริการกับลูกค้าลูกค้ามีผลอย่างไร การสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าต่อสินค้าและบริการนี้ก็ง่ายๆครับ Google Form แหละ อันนี้ทำง่ายที่สุดสรุปได้ง่ายที่สุดนะครับ นะอันนี้กิจกรรมที่ผ่านมาถ้าทำอะไรบ้างในการพัฒนานี่ก็จะมีอะไรบ้างก็ระบุไป สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อ สิ่งที่ท่านจะระบุ ให้ท่านระบุสิ่งที่ต้องดำเนินการเพื่อ ให้การพัฒนาบริการสินค้าสำเร็จนะครับ อยากจะดำเนินการต่อใช่ไหมในเรื่องของการพัฒนาสินค้าและบริการ บางคนก็อาจจะบอกพัฒนาในเรื่องของการตลาดอย่างนี้ บาง อย่างเช่นพัฒนาในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย ออกงานจัดบูธอะไรอย่างเงี้ยคือ ต้องการพัฒนาในเรื่องของการตลาดในการขาย สินค้าตาม เขาเรียกอะไรบูธสินค้าหรือว่าสถานที่จัดแสดงสินค้าต่างๆเนี่ย ว่า ในการพัฒนาสินค้าต่อไปอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่เฉพาะแพลตฟอร์ม Facebook ไลฟ์สดอย่างเดียว คิดว่าน่าจะมันเริ่มขายได้ก็อาจจะพัฒนาช่องทางต่อไปก็คือนำเอาไปขายผ่าน Shopee ผ่าน Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือแม้แต่สินค้า ในการพัฒนาสินค้าอย่างเช่น สินค้ามันพัฒนามาแล้วมันขายได้ สมมุติเป็นลูกประคบใช่ไหมครับว่าเอ้ย นอกจากจำหน่ายออนไลน์แล้วอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการมี พัฒนาในเรื่องของการเป็นแพ็กเกจจำหน่ายอย่างเช่นไปส่งสถาน เขาเรียกอะไรรพสตใช่ไหมครับอย่างผมไปรพสตผมอาจจะพัฒนาเป็นผมมีเป็นชุดเลยเป็น หม้อนึ่งไฟฟ้าให้ด้วยแล้วก็คุณรับลูกประคบจากผมไปอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือคิดว่าต้องพัฒนาในตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อเป็นช่องทางในการขายสร้างรายได้ที่มันมากขึ้นนะทำเป็นเซตไปเลยมีหม้อนึ่งให้มีลูกประคบให้จำนวนเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ นะครับ นี่คือ คิดว่าจะดำเนินการต่อในเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์บริการอะไรพวกนี้เราจะพัฒนาต่ออย่างไรให้มันสำเร็จนะครับ ปัญหาอุปสรรค มีอะไรบ้าง ปัญหาด้านสถานที่ไหมเรื่องนวัตกรรมไหมเรื่องบุคลากรไหมคนในการผลิตพอไหมอย่างเงี้ยครับ ปัญหาเรื่องสถานที่ผลิตปัญหางบประมาณนะผมว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องงบประมาณไม่เพียงพอเนาะ ก็ ติ๊กไป ให้ท่านอธิบายรายละเอียดของผลกระทบที่เลือกมาพอสังเขปเช่น เราเลือกปัจจัยสถานที่ผลิตเราก็บอกเลย สถานที่ผลิตยังเป็นรูปแบบ ชาวบ้านเป็นบ้านๆอยู่ เรื่องความสะอาดเรื่องอนามัยสุขอนามัยในการที่จะขอมาตรฐานอย.หรืออะไรก็ว่าไป เรื่องงบประมาณ การ พัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานอย.หรือว่ามาตรฐานต่างๆต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติม แต่ว่าทางผู้ประกอบการเองก็หรือว่า ทางผู้จำหน่ายสินค้าเองยังไม่มีศักยภาพและงบประมาณเพียงพอ นี่คือรายละเอียดของผลกระทบที่เลือกก็คือด้านสถานที่ผลิตด้านงบประมาณประมาณนี้ ท่านต้องการ การสนับสนุนด้านใดเพิ่มบุคลากรเพิ่มไหมเทคโนโลยีเพิ่มไหม บุคลากรเอามาผลิตอยากจะได้เพิ่มกี่คนสมมติมันผลิต ขายดี ด้านเทคโนโลยีต้องการไหม มันน่าจะมีเพิ่มเนาะ บุคลากรที่มันมีแค่เลือกแค่บุคลากรกับเทคโนโลยีใช่ไหม ถ้ามีให้เลือกเพิ่มน่าจะเป็นเรื่อง วัตถุดิบเนาะ ต้องการสนับสนุนด้านวัตถุดิบ เนาะ จบแล้ว มีแค่รายละเอียดนี้เองก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มา guideline ให้ดูเฉยๆ นะครับแล้วเดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะอีกสัก 2-3 วันผมก็จะได้เริ่ม ไม่ใช่สิน่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งมั้ง เพราะว่าตัวนี้ต้องส่ง ถ้าตามแผนเลยเขาจะให้ส่งวันที่20ใช่ไหมครับแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะเลื่อนไป25ได้นะ ถ้า25ก็ส่งงานช้าก็ได้เงินช้าอีกก็เป็นประเด็นกันอีกเนาะ ก็ลองดูครับ ก็ไกด์ๆดูกันไว้กันก่อนนะครับผม ดูไว้เป็นแนวทางถ้า อาทิตย์หน้าผมคิดว่าผมน่าจะได้เริ่มทำตัวนี้จริงๆเพราะว่า ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่ก็ยังไม่ได้สรุปว่า ตรงไหนยังไงบ้างก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของจริงเลยว่าพัฒนา ในการทำแบบฟอร์ม C04 เนี่ยผลการพัฒนาเนี่ยผมจะมาทำตัวจริงให้เลยวันนี้แค่มา guideline คร่าวๆเฉยๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วนี่ก็ครึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวก็ จะได้สิ้นเดือนกันอีกแล้ว <laughs> จะได้มีกำลังใจทำงาน นะครับ โอเคครับผมไว้เดี๋ยว พบกันใหม่ใน แบบฟอร์ม C04 ตัวจริงนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้นะครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปต่อไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้มา ตัวแบบฟอร์มจริงนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปก่อนครับผม ลงไร่ลงสวนต่อ <laughs> พอดีมีปลูกกล้วยต่อไปดูพื้นที่ปลูกกล้วยต่อ โอเคครับสวัสดีครับ